สวัสดีวันนี้จะมารีวิวเอ่อ ลูกพีชไอบูมน้ำนะ ก็ไปเทรดกับสกุชี่กับเพื่อนมา ไม่แท็กมันไม่แท้นะ คือเพื่อนมันใส่แท็ก แต่ว่ามีลายเส้นเป็นของแท้ ไม่รู้ว่าแลหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นพีชน้ำอย่างนี้ แท็กไม่เกี่ยว นี่ลายเส้น กล้องไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัส โฟกัสสักทีสิกล้อง นี่นะ ก็ขอบอกเลยนะหญิง เราชอบมากค่ะ ถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะมาเล่นหนังตลกให้ดู โอเคไหม ไม่น่าใช่หนังอะ่ะ มันเกี่ยวกับอะไรที่มันตลกตลก โอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนมีอะไรสามารถส่งของมาได้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะ และ